สวัสดีจ้า พี่น้องทั้งหลาย สวัสดีทุกๆท่านจ้ายายนุ้ยหัวล้านออกมาหน้าน้องเตยแล้วพี่น้อง เออ มีเวลาหน่อยหนึงเนาะจ้าเนาะ ออกมาจ้าออกมา <laughs> มาเบิ่งไม่เห็นรถคันนั้น <coughs> เฮียเพิ่นน่ะเอาให้คือสิแล้วแล้วแล้วจ้าเนาะเออเนาะ แล้วแล้วจอดเติ้งเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเปลี่ยน งามอยู่จ้างามอยู่ จ้าโอ้ย พูดแหละ เนาะเป็นตาขี้ดีเนาะพี่น้องเนาะ สิชวนน้องเตยเอารถคันนี้ไปหาเก็บเห็ดก่อนนะ <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> เออก็เว้าไปเนาะพี่น้องเอาเนาะหัวมัน ชวนน้องเตยเอารถไปเก็บเห็ดปะติ จ้ะ มีรถแล้วน้องเตยมีรถขี่แล้ว ไว้ไปธุระธุลังเนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตเปิดรถเพิ่นเด้อ โอ้ รถค้ำรถคูณ รถค้ำรถคูณเนาะพี่น้อง บางพอขมวนเราเอาอย่างใส่รถไว้น้ำเนี่ย พี่น้อง โอ้มีหอดถังดับเพลิงเด้อพี่น้องเด้อ เอออุปกรณ์เราเตรียมไว้ใส่รถไว้ไว้พร้อมหมดกุญแจ อาจารย์เนาะโอ้ที่ละ พอขมวนเรา เตรียมพร้อมเนาะพี่น้อง คันใดก็ต้องมีรถอันมีอันนี้แม่ถังอันนี้แม่ถัง ถังดับเพลิงติ <laughs> เนาะพี่น้อง จ้าโอ้ย ดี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 รถค้ำรถคูณ ขับขี่ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง เนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยก็เป็นยายหนุ่ยเลยขับเป็นยายหนุ่ยสิ่งแล้วเนี่ย <laughs> แล้ว เนาะพี่น้อง ไปไปเราไปหาน้องเตยกันเนาะพี่น้องเนาะมาสมตลดเพิ่นอยู่นี่แหละ ไปจ้าไปหาน้องเตยกัน กลับมามาเจอน้องลูกตาลพอดีสวัสดีค่ะน้องลูกตาล
สวัสดีค่ะ
โอ้หนูทำอะไรคะ
จัดกระเป๋า
เออทำกระเป๋า กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าไอติม
โอ้เนาะ อีแม่อยู่ไหนล่ะอีแม่
ที่นู่น
<laughs> อีแม่อยู่นู่น <laughs> อีแม่เป็นยังก็อีแม่นอกเตะ
จ้า
<laughs> อีแม่ <laughs> จ้าสัน อีแม่ อีแม่ส่งเสียงนอกส่งอยากกินน้ำหวานสิลูก อีหล่ะ <laughs> อีหล่ะก็มาไปส่งน้ำหวานให้แม่ โอ้ไปเบิ่งดูพี่น้องน้องเตยเป็นนี่ยัง ยายนุ้ยมาเห็นแตอนนอนแรงๆลูกบัดนี้ลุกขึ้นแล้วป้องงองแล้วไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่แกงว่าจะแกงจ้ะ
สวัสดีจ้าน้องเตย เป็นหยังก็เห็นนอนเป็นแงงอยู่เมืองนึงบ่ได้ออกมาหลายมื้อเลยสิตายนี่จากเย่ติ <laughs> แล้วจะคิด โอ้
เป็นเมื่อคืนไหมพี่น้อง
เออ มันกินนี่หยังก็มาซิมจากคำดูโอ้เนาะยายนุ้ยหัวล่างกับเขาตะโคกตะปลาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาน้องจักจ้า
แต่ว่าสมก็เป็นสมของมึงอะไร
อ๋อ ไม่เห็นนอนแรงๆอยู่รถขาวมาจอด ข้อหม้อไว้แต่หึงนั่นน่ะยาวแต่หึง
เมื่อวานเนี่ย
เตี้ย
แต่ว่า เห็นน้องนนท์ร้อยน้องนนท์หรอกมาเช็คคาดมันก่อนเพราะว่าคาดมันบาง
อืม อืม ไปหน่อยมาประหันเด้อลูกอืม
ให้นนท์เช็คคาดก่อนคาดมันต่ำที่แล้ว
อีพ่อมาบ้านแต่
เนี่ย
ป้าก็ไปขอบตะปาป้าก็บ่รู้เรื่องหยัง
ก็ได้หลายเหตุนะ
เฮ็ดบังคมอ่ะ
อืม
ออเดอร์
อืม มันมามันมา
แต่เห็ดพอก็บ่หาบ่ทันออเดอร์
บ่ทันแล้วอืมปวดหัวเหรอยาย
ออเดอร์ไทบ้านเด้อโดดเนี่ยบ่แม่นทางอื่นเด้ไทบ้านเด้สั่งน่ะ
ซุ่มลูกไปนอกเดี๋ยว
อัน ซุ้มครูโรงเรียนสูตรเนี่ย
เชี่ย
เออซุ้มไอ้ อันนั้นแม่นคุณไอ้อันนั้นทั้งวัดอันอภัยทานนั่นแม่อภัยอภัยธรรมทั้งผัวทั้งผู้ผัว
โอ้ทั้งผู้ทรงกฎว่ะ
แม่น
ป้าก็มาถามเที่ย
เพิ่นสั่งแหม อันมีเท่าใดเอาเบิดเด้อซั่น
ว่าเห็ด เห็ดพอหลายๆที่ว่า มันบ่คู่กันที่จะไปเอามา
บ่
อ๋อ มาหาเลย
หมู่สั่งไว้ สองโลไปให้อยู่วัด มีอีกสองโลบ่เพี้ยนซั่น
นั่น
อย่าว่าอันนี้ก็จงไว้ให้ซั่นดอกว่า
บ่ขึ้นไปหาอีก
พี่ใหญ่บ่ทันได้พาไปหาไปหาปลา ไป
ไปหาอย่างป่าไปถามว่า
นั่นก็แม่ไม่ไปหาปลาหาปลามาได้มื้อนั้นเอามาตากแดดไว้ปลาบ่ได้ขายเพราะว่าคนไทยบ้านกินปลา น้ำมากเพิ่นได้ปลามานี่มื้อนี้เลยพาไปเก็บเห็ดผึ้งกลมเห็ดผึ้งกลมมาบ่ทันวน เบิดเบิดแล้ว
เอาเด้อเบิดแล้ว
เบิดแล้ว เห็ดผึ้งกลม
เขาอยากไปเก็บไปห้องเก็บปะ
อืม ก็นี่ล่ะ ยายดุยก็ตั้งใจว่าสิมาสวนนี่ล่ะ
มื้ออื่นจ้ะ ไปแล้วนี่
ขึ้นภูไปบ่
อ๋อ โอ้ย นึกว่ามาเก็บแถวบ้านเนาะ
เนี่ยบ่ขึ้นเห็ดเพิ่งคมเก็บแถวบ้านเฮาล่ะแต่ว่าเห็ดเพาะแม้ว่าสิเก็บเห็ดเพาะไหมมื้ออื่นไหม
ที่สูงมั้ย
อยู่พาน
มองเขาเคยไปเก็บคนเดียว
มื้อนี้ผู้ซอยอ่อยไป
มอง
ผู้ซอยอ่อยไปว่าขึ้นไปทั้ง สนามไม้ล่ะขึ้นทางขึ้นดงแต่ว่า
ได้ปะ บ่ได้จ้ะ
เป็นพันพันเป็นพันต่ำๆอยู่หั่นน่ะพันป้าผักหวานแล้วว่ามันบ่สูง
โอ้คนตาหวานหูอยากดูเขาเคยเก็บอยู่
อืม นั่นล่ะ
จ้ะ
เราได้โลนึง
นี่มาทานเด้อ
อืม
ว่ามันยวนผ่านของทางเขาเก็บเห็ดรวมพุ่น
อืมผ่านเก็บเห็ดรวมสูง
มันสูงแล้วที่เขาไปเก็บแต่สูงแล้วฉันยังขึ้นได้
อืม อืมนั่นน่ะ
มันคือหรอก
ได้กินแล้วตีน้ำหวานน่ะ
ฮะ
กินบ่จะไปส่งให้
บ่
เต้ใครแน่ละมันบ่
ค่อย ค่อยกินกันต้มเครื่องในหมู
อ๋อ
ตอนกินก็แซ่บอยู่ บัดนี้มัน ตามนั่นล่ะ
คุณ เนาะ อืม
มันหอมอยู่เลยมันบ่ได้เหม็นบ่คาวเลย
อืม
แต่ว่า
เยี่ยแล้วเฮงเบิ่งอยู่น่ะ
เด็กกินอะไรกินสามที่กินเนี่ย ถือว่าถือกัน
อืม
เออน่ะผิดชาติเจ้าของเหรอ
อืมผิดธาตุ แต่เยก็บ่ค่อยกินคือกันเด้
จังว่า
แล้วนี่เยกินแต่ปลาแต่เห็ดกับแม่นแล้วเจ้าของหาปลาให้เนาะ <laughs> แต่เห็ดก็บ่ค่อยก็บ่ได้กิน
เนื้อเขาก็บ่ค่อยกินเด้
เออเยก็บ่ค่อยกินคือกันแต่ว่ามื้ออื่นน่ะสิหาว้ายว่าสิไปเคลียร์มื้ออื่นลืมเขานี่เนาะสิหาปลาเข้าให้ตากับยาย
หมูกิน เพื่อสิหา
มดตะน้อยเข้าโรงพยาบาลบางนึงบ่บ่หวานบ่ลดจักเที่ย หาอันหาพวงมาลัยสดให้ปู่สิทธิ์นำ
อืม
อืมมดตะน้อยของมดตะน้อย
อ๋อแล้วจะเจ็บจะเห็นนั่นเลย
ให้ให้เพาะบ่ได้ไปก็
หาเห็ดคุ้มเนาะเนาะ
อืมหาเห็ดคมอ่ะ
เขาถ่ายเห็ดคุ้มเนาะ
อืม เห็ดคมก็ออเดอร์ก็มีอยู่คุณครูก็สั่งไว้อีกอยู่ เอา
พูดกินดีเนาะ
เอาไปส่งแล้วโทรน้ำก้นอีก
แต่แค่นี้ แต่ว่าแค่นี้เขากินบ่เป็นเนาะ
อืมเอาไปส่งไปส่งแล้วโทรน้ำก้นอีกมีอีกบ่จ้าซั่น
อยากไปหมดเลย
อืม
ไปกิน ก็มา
บ่ได้ออกมาจากเที่ยพี่น้องบ่ได้ออกมาโดนบ่แม่นออกจากเที่ยดอกบ่ได้มาหลายมื้อ
แค่มือ เปิดเนาะ
แต่วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ก็ออกมา
ก็เดี๋ยว
เออตอนบ่ายบ่คะเดี๋ยวมาบ่ซอยกรอกน้ำ
โอ้ของมาเลย
โดนเติบอยู่ <coughs> หลังยี่สิบสี่มาพี่น้อง ยายหนุ่ยกะ หาอยู่หากินวัดบ้านน่ะเนาะพี่น้องเนาะเออ นี่ละออกมาแล้ว ไม่ได้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำเนี่ยด้วยจ้าเด้อเข้ามาซ่องเมื่ออาการน้อง
ก็รู้ว่า
อืมขอบคุณหลายๆจ้า
ช่องพญาขมอด
อืม
สี่หมื่นกว่า
เออนั่นล่ะดีใจน้ำเรา
ดีใจน้ำเท่าไหร่
จ้าดีใจน้ำเราพี่น้อง
จูงแขนช่องตาลูกตาลไปน้ำเลยเด้อพี่น้อง
เออฝากช่องน้อยๆของยายหนุ่ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งช่องไงแล้วก็มาเบิ่งช่องน้อยๆให้ยายหนุ่ยหัวล้านพอมีกำลังแรงใจในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ